การเพิ่มมาตรา สามสิบสองทับหนึ่ง นี้จะช่วยเกิดความชัดเจนและความเป็นธรรมไม่ให้ผู้ประกอบการรายย่อยที่เน้นภูมิปัญญาท้องถิ่นต้องถูกตีตราถูกมองว่าเป็นผู้ผิดกฎหมายเพียงเพราะต้องการให้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับสินค้าของพวกเขาสำหรับผู้ประกอบการสุราชุมชนซึ่งเป็นธุรกิจรายย่อยที่ควรได้รับการสนับสนุนครับโดยมีเหตุผลประกอบสามประการดังนี้ครับประการแรกครับท่านประธานการจำกัดการโฆษณาแบบเหมารวมส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการรายย่อยอย่างไม่เป็นธรรมกล่าวคือในปัจจุบันกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีข้อห้ามในการโฆษณาอย่างเข้มงวดส่งผลให้ผู้ผลิตรายย่อยไม่สามารถทำการประชาสัมพันธ์คุณภาพสินค้าหรือแม้แต่ภูมิปัญญากระบวนการผลิตได้สองครับท่านประธานการให้ข้อมูลที่ถูกต้องจะช่วยป้องกันการบริโภคอย่างไม่เหมาะสมกล่าวคือการอนุญาตให้ผู้ผลิตสุราชุมชนสามารถให้ข้อมูลที่แท้จริงเกี่ยวกับคุณภาพและกระบวนการผลิตจะช่วยให้ผู้บริโภคสามารถตัดสินใจได้อย่างมีข้อมูลครบถ้วนลดความเข้าใจผิดครับและช่วยให้เกิดการบริโภคที่มีความรับผิดชอบมากกว่าการปิดกั้นข้อมูลทั้งหมดสุดท้ายครับท่านประธานสร้างความสมดุลระหว่างการคุ้มครองคุณสุขภาพและการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนหลายประเทศครับท่านประธานผมยกตัวอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นหรือในสหภาพยุโรปเองมีแนวทางที่ยืดหยุ่นในการอนุญาตให้ผู้ผลิตรายย่อยสามารถประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับข้อมูลภูมิปัญญาและกระบวนการผลิตได้ซึ่งเป็นการรักษาสมดุลครับท่านประธานระหว่างการคุ้มครองสุขภาพของพี่น้องประชาชนและการสนับสนุนธุรกิจขนาดเล็กไปพร้อมๆกัน